เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับเป็น Almera Young นะครับ ตัวก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Almera ครับ รถปี 2003 นะครับเป็นตัวท็อป Made in Japan เลยนะครับ รถบ้านสภาพเดิมๆครับสภาพสวยๆใหม่ๆสีสันก็เงาวับวิงวับเลยทีเดียวครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับภายในก็สะอาดสวยสะอาดดูดีครับเบาะหนังสีครีมมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับภายในก็ตัวนอกแท้ทั้งคันนะครับ สีสันมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ภายในสวยงามสะอาดรถประวัติดีนะครับเครื่องเดิมเดินสมบูรณ์มากๆครับรถไม่เคยติดแก๊สวิ่งน้ำมันล้วนๆกันมายาวๆเลยนะครับรถพร้อมใช้ ขับนุ่มๆสบายๆนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นิดๆเท่านั้นนะครับมีกุญแจให้2ดอกนะครับมีรีโมทด้วยครับกุญแจ เบาะหนังแท้เดิมๆมีแอร์แบ็ก2ใบติดฟิล์มไฮคูลให้รอบคันนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่เลยนะครับครบๆสวยๆรอบนอกก็สวยงามครับมีไฟตัดหมอกกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ครับล้อแม็กขอบ15นะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับคันนี้ 68,900 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้มีดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะครับยางโอตานิดอกใหม่ๆปี19ครับเอาไปใช้อีกยาวๆ เล่มเอกสารครบนะครับภาษี66ก็ใช้กันยาวๆเช่นกันครับยันมีนา66นั่นเลยนะครับปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ห้องเครื่องเดิมๆครับสะอาด ถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับคันนี้ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับจะได้ไม่เสียเที่ยวเบอร์โทรผู้ขายก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ